สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ MCOT DOT NET กับผมพีรพล อนุตรโสตหรือโยแวร์ครับ ทุกวันนี้เทคโนโลยีพยายามจะใส่ความฉลาดฉลาดเข้าไปในอุปกรณ์รอบๆตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ ทีวี ตู้เย็น ไม่เว้นแม้แต่หลอดไฟครับ วันนี้ผมจะพาไปดูหลอดไฟฉลาดฉลาดกันในงาน LED Expo ครับ หลอดไฟที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยนะครับก็มีหลากหลายแบบนะครับ หลอดไส้หลอดฟลูออเรสเซนต์แล้วตอนนี้ก็มีหลอด LED อีกด้วยเอ๊ะหลอด LED เป็นยังไง ผมขออนุญาตถามพี่ธนากรผู้บริหารฟิลิปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลอด LED เป็นยังไงครับพี่
หลอด ครับผมหลอด LED นะครับก็คือเป็นหลอดไฟที่เป็นเทคโนโลยีล่าสุดซึ่งทำจากเทคโนโลยีของเซมิคอนดักเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็จะนานนะครับแถมยังประหยัดไฟนะครับมากกว่าหลอดไส้ถึง 85% ครับแล้วตอนนี้ก็เข้ามาในบ้านของเราแล้ว
ตอนนี้หลอด LED มันฉลาดขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ครับผม
เป็นยังไงฮะ
นี่ไงครับหลอด LED ที่ฉลาดขึ้น
โอ้ ฮิว
ครับ
เป็นยังไงครับ
ฮิวนะครับคือตัวนี้นะครับเป็นหลอด LED ที่สามารถปรับเปลี่ยนเฉดสีต่างๆได้นะครับนับล้านเฉดสีนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังสามารถควบคุมได้นะครับสั่งการได้โดยผ่านแค่โทรศัพท์มือถือที่เรามีอยู่ใช่ครับผม
มือถือเนี่ยนะฮะ สั่งยังไงบ้างฮะพี่
นะครับยกตัวอย่างนะครับ เราสามารถที่จะ set scene ต่างๆได้นะครับจากตัวของโทรศัพท์มือถือของเรานะครับยกตัวอย่างเช่นเราไปถ่ายรูปมานะครับเราประทับใจตรงไหนนะครับเราก็สามารถที่จะเลือก
โอ้โห
นะครับแล้วก็เซตเป็น scene ต่างๆขึ้นมาได้ตามที่เราต้องการนะครับเนี่ยก็นอกจากจะเปลี่ยนสีปกติทั่วไปแล้วนะครับเรายังสามารถสร้างบรรยากาศอื่นๆได้อีกยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการที่จะ
อืม
ทำบ้านให้เราจัดงานปาร์ตี้
ฮะ
นะครับเราสามารถจะทำให้ตัวฮิวเนี่ยนะครับ เปลี่ยนสีไปตามจังหวะของเสียงเพลงได้
เพลงเนี่ยจะออกมาจากลำโพงเข้ามาใน
ครับ
iPad
ครับ
iPad จะประมวลผลว่าเสียงแบบนี้ทำนองแบบนี้
ครับ
จะต้องส่งแสงอะไรออกไปเสร็จแล้วก็จะสั่งหลอดไฟที่เราติดอยู่ในห้องนี้
ครับใช่ครับ
6 หลอดนะครับเพื่อให้เต้นตามเสียงเพลงนี้
ครับ ครับใช่ครับนะเราก็จะมองเห็นใช่ครับ
โอ้โหเปลี่ยนห้องเป็นดิสโก้เลย ต่อจาก LED อนาคตคืออะไรครับ
ครับก็คือ Organic LED ครับนะมีความบางเท่ากับแผ่นกระดาษแล้วก็เรืองแสงออกมาได้
อย่างอันนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่ครับผมนะครับด้วยความบางตรงนี้นะครับทำให้ตัว Organic LED นั้นสามารถที่จะประสานกับ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆในบ้านได้หมด
ครับ
นะครับยกตัวอย่างเช่นในนี้ฟิลิปเราก็ทำมาเป็นลักษณะของกระจกนะครับนะและกระจกตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆได้เราสามารถที่จะทำให้เป็นเหมือนกับกรอบรูป
อ๋อนี่เราเดินเข้าไปเราก็
นะครับเราเดินเข้าไปแล้วก็เหมือนกันหน้าเราออกมานะครับหรือว่าถ้าเราแต่งหน้าปกติเนี่ยนะครับเราจะต้องนะมีไฟสองข้างนะครับเราก็สามารถทำได้หรือให้แสงสว่างโดยทั่วไปเลยก็ทำได้
ดูเราอยู่ใน ยังไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้นะครับ กับเทคโนโลยี LED ที่ทันสมัยมากขึ้นและใกล้ตัวเรามากขึ้น ในยุคที่คนเราขาดแสงสว่างไม่ได้ต่อไปครับ ช่วงนี้ไปติดตามพาเหรดไอทีและไอทีเด็ดนะครับ ผมโยแวร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องปั่นเปรียพรทรัพย์แสนยากรพาเหรดไอทีค่ะ Amazon วางแผนเพิ่มออฟฟิศที่ซีแอตเทิลค่ะ ไม่ใช่แค่ออฟฟิศสวยงามทั่วไป แต่เป็น Greenhouse Office เป็นโดมโปร่งแสงมหึมา ตกแต่งด้วยพืชนานาพันธุ์ ภายในมีออฟฟิศ ห้องประชุม โซนนั่งชิล ร้านอาหารครบครันทีเดียวค่ะ ถ้าตกกลางคืนก็แค่เงยหน้าก็เหมือนได้นอนดูดาวแล้ว ทวิตเตอร์เปิดใช้ระบบรหัสผ่าน 2 ชั้นแล้วค่ะ หลังจากเข้าไปเซตที่ Setting ในการล็อกอินครั้งต่อไปพอใส่ username password แล้ว ระบบจะให้ใส่รหัสที่ส่งไปในมือถือถึงจะเข้าใช้ได้ เปิดใช้แล้วทั่วสหรัฐ แต่ชาวไทยต้องรอไปก่อนตามเคย
สำหรับพุทธศาสนิกชนที่มักหลงลืมวันพระ ลองโหลดแอปนี้มาใช้ดูครับ กับไอเดียสร้างสรรค์เปลี่ยนตัวเลขวงกลม Notification มุมบนให้เป็นเลขของวันพระถัดไป ข้างในแอปก็ยังมีปฏิทินวันสำคัญทางศาสนาให้ดูกันด้วย เตือนกันเห็นๆบนหน้าจอมือถือเลย